อ่ะสวัสดีครับวันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลเป็นลายเซ็นนะครับ อ่าเป็นรุ่นของ Panini Prizm นะครับวันนี้เป็นลายเซ็นนะครับ Manuel Lanzini นะครับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ใบนี้นะฮะ นะครับเป็นลายเซ็นสติกเกอร์เนาะนะครับเป็นลายเซ็นสติกเกอร์สังเกตก็จะมีแบบ มันก็จะวิ่งวับวิ่งวับอะเนาะนะครับ ไม่สวยงามนะถือเป็นอีกหนึ่งใบนะครับเป็นลายเซ็นที่ ผมชอบแบบความวิ่งวับของการ์ดนะ ใบนี้เนี่ยที่ได้มาก็ชอบความวิ่งวับของการ์ดเนี่ยมัน ใครที่ชอบแบบเล่นแบบสีสันอย่างเงี้ยก็ ก็ถือว่ามันก็สวยดีครับเวลามันสะท้อนกับแสงไฟมันสะท้อนกับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่สวยนะใบนี้ก็จะเป็นใบที่ไม่รันนะครับเป็น ใบนี้ปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับนะ อีกหนึ่งอีกหนึ่งใบนะครับ นี่นะฮะ Manuel Lanzini นะครับนี่เป็นด้านหลังนะฮะ โอเคแล้วดู รูปร่างการ์ดนิดหนึ่งนะครับ เราจะมาดูในเรื่องของอะไรเอ่ยอ่า มุมนะฮะมุมทั้งสี่มุมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ นะครับ ดูค่อนข้างจะสมบูรณ์เนาะไม่ได้ ไม่ได้แบบมีตำหนิชัดเจนใดๆนะครับนี่ด้านหน้านะฮะ นี่คือด้านหลังปึ๊บ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับของมุมทั้งสี่มุม อ่านี่ครับ นี่ผมพยายามจะจับให้เบามือที่สุด <laughs> คือกันการ์ดนะฮะอันนี้ก็ นี่นะฮะ ลายเซ็นนะครับสติกเกอร์เซ็นเต็มเนาะเซ็นไม่ตกนะครับอาจจะมี มันน่าจะแบบขาดหายไปสักนิดนึงตรงนี้อ่ะแต่ก็โอเคก็ถือว่าอยู่ในกรอบนะถือว่าเซ็นอีกหนึ่งใบที่เซ็นเต็มสวยงามนะครับ นี่นะก็ เป็นอีกใบนะที่เป็นลายเซ็นนะฮะวิ่งวับสวยๆนะครับใบนี้เนาะ นะครับสำหรับ Manuel Lanzini นะฮะ นะครับ ก็ฝากใบนี้ด้วยนะครับไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวการ์ดใบใหม่นะครับจะเป็นการ์ดนักเตะคนไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับในคลิปนี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ